ภูเขาไฟระเบิดตุ๊บตุ๊บ มายังมายังมายัง ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับเยี่ยมมาก นะครับต่อไปจะเป็นพิธีอ่ะขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูป
ก็เอาหนังยางลงไปมัดที่ขวดนะคะ เราก็จะใช้สีผสมอาหาร
นำสีผสมอาหารนะคะเทลงไปในจานนะคะเพื่อให้นะคะสีมีความหลากหลายสีสันมากขึ้นนะคะนะคะเราก็จะนำแก้วนะคะจุ่มลงไปนะคะเพื่อทำให้เกิดฟองสบู่นะคะ
นะคะก็จะเทสีผสมอาหารผสมไปลงลงไปก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็นำชุบลงไปนะคะ และต่อไปนะคะก็จะเตรียมตัวเป่านะคะ
ก็จะได้เป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะสีแดงอย่างนี้เลยนะคะ น่าสนุกมากๆเลยนะคะ อยู่นะคะทำให้เมื่ออากาศเข้าไปด้านในนะคะก็จะห่อหุ้มกับตัวซันไลต์นะคะทำให้เกิดเป็นฟองสบู่ค่ะ ใครรู้บ้างคะว่านอกจากซันไลต์แล้วนะคะยังมีของอย่างไรคะที่สามารถทำให้เกิดฟองสบู่ได้บ้างเดียวกับซันไลต์นะคะปรบมือให้น้องออมสินด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังจะมีสบู่เหลวสบู่ก้อนก็ใช้ได้นะคะแต่ประสิทธิภาพนะคะจะน้อยกว่านะคะแล้วก็แชมพูก็สามารถใช้ได้นะคะ สำหรับการทดลองแรกนะคะก็จบไปแล้วนะคะเรายังมีอีกหนึ่งการทดลองนะคะอุปกรณ์ในการทำก่อนนะคะ
หนึ่งนะคะก็จะใช้เป็นแป้งนะคะใส่ผง เทียนค่ะ ก็จะมีไฟแช็กค่ะเป็นไงคะง่ายไหมคะ
และอุปกรณ์ที่อันตรายนะคะในเรื่องนี้นั่นก็คือไฟนะคะดังนั้นนักเรียนต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะหรือมีผู้ใหญ่ที่คอยดูแลนะคะไม่แนะนำให้ทำคนเดียวนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะการนำไปเข้าใกล้สิ่งของที่เป็นเชื้อเพลิงนะคะ โดยนะคะเราจะใช้เทียนนะคะจุดไฟค่ะ
พ่นไฟครับขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งพร้อมครับ
เผาไหม้ในสภาวะที่มีอุณหภูมิสูงมากค่ะ แป้งนะคะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะติดไฟได้นะคะ เมื่อนำแป้งนะคะไปโดนกับไฟนะคะ ก็จะทำให้ไฟลุกโชนมากขึ้นนะคะ สนุกไหมคะการทดลองนี้นะคะ
แล้วสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่เล่นง่ายนะคะ แต่ว่าไม่ควรเล่นนะคะ เพราะว่า
ควรจะให้ผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ ซึ่งนะคะการทดลองนะคะก็จะมีทั้งสำเร็จนะคะ แล้วก็ไม่สำเร็จนะคะ เป็นเรื่องปกติของการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งนะคะเราก็สามารถกลับมาทดลองได้นะคะ ใครๆที่อยากสนใจนะคะ ก็สามารถกลับไปทดลองได้นะคะ แต่ต้องมีผู้ปกครองนะคะ ใครอยาก ทดลองบ้างคะขอ
อ่าใครจะอยากทดลองครับขอสองคนครับขอสองคนมาเลยครับไม่ต้องแย่งสองคนครับสองคนมาเลยครับ เออ ความไวเป็นของนักวิทยาศาสตร์น้อย อ่าเมื่อกี้อธิบายขั้นตอนก่อนอธิบายขั้นตอนก่อนเมื่อกี้เป็นเป็นเพราะอะไรมันถึงมีไฟได้ครับ ทำไมมันถึงพ่นไฟได้ แป้งมีอะไรครับ เออแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับ อ่า มันแน่นละมันแน่นละ มืออย่าสั่นมืออย่าสั่น
เดี๋ยวนะคะเราจะได้มีผู้ทดลองนะคะอีกสองคนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับสมาชิกใหม่ในการทดลองของเราด้วยค่ะ นะคะจะพ่นไฟหรือจะพ่นหิมะเราเตรียมตัวดูให้ดีนะคะ
ไม่เป็นมังกรก็เป็นมังกือเลยทีเนี้ย <laughs> เอาพ่นเลยครับบีบเลยบีบบีบเอ้ย เฮ้ยคิ้วหายไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวเรามาเริ่มที่สองกันนะคะว่าจะพ่นไฟหรือจะพ่น
คิ้วหายไปแล้ว หนึ่งสองสามพ่นปัว
ปรบมือให้กับสมาชิกใหม่ของเราเลยนะคะทำได้ดีมากๆเลยนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆเราด้วยเยี่ยมครับการทดลองนี้ผ่านไหมผ่านไหมผ่านขอเสียงผู้หญิงอีกสองคนครับผู้หญิงสองคนมาใครจะทดลอง
ของเรานะ
อ้าวบีบบีบด้วยมือสองสองมือแรงๆนะครับบีบด้วยมือแรงๆเอ้ยมาแล้ว
มังกรนะคะพ่นลมออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวตาของ
อ่า
น้องใบเฟิร์นสุดน่ารักนะคะ
วิธีการของเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้แป้งมันพุ่งออกมาและถูกไฟครับเอาเลยครับ เยี่ยมเยี่ยมเลยครับเยี่ยม
หน่อยค่ะ
เอาคุณครูคุณครูคุณครูอนุบาลบอกว่าอยากลองมั่ง มาเลยครับ
ขอเชิญคุณครูด้วยนะคะ
อย่าให้ไฟดับนะครับท่อไฟในตัวก็ยังร้อนแรงอยู่เลย <laughs> จ้า เอาขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูอีด้วยครับ อ้าวผอผอจะเอาไหมอ่าเอาผอสู้สู้ขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว
ผิวมากนะคะ แป้งนะคะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ เมื่อคาร์โบไฮเดรตนะคะมาเจอกับไฟนะคะ ก็ทำให้ไฟมีปริมาณที่มากขึ้นนะคะ และความละเอียดของแป้งนะคะ ก็จะทำให้ไฟลุกโชนมากขึ้นนะคะ แป้งเป็นอะไรนะคะ แล้วไฟนี้เป็นความร้อนเราใกล้เข้าใกล้ได้ไหมคะ ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ในการทดลองของทั้งสองการทดลองนะคะ ก็นะคะพี่ๆก็มีความภูมิใจมากๆนะคะ ที่น้องๆสนุกสนานกันแล้วก็มีความสุขนะคะ พี่กับพี่มะนาวนะคะ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ
บนเวทีครับบนเวที สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ อ่าเดินเดินเดินทางนี้เลยค่ะอ่าขยับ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 ให้น้องก่อนอ่าหนูหนูเดินไปเลยหนูเดินไปเลย อ่า อ่ะอย่าชน เยี่ยม อ่าแล้วก็เดินลงมาเลยครับเดินลงมา ช้าช้าครับช้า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 นี่มีการสัมผัสมือ มีการสัมผัสมือ อย่าอย่าดึงน้องตกเวทีนะฮะ อ่าเชิญเชิญออกไปรอข้างนอกก่อนก็ได้ครับออกเราไปรอข้างนอกก่อนก็ได้นะ เลดี้สวยๆของเราด้วย อ๋อ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ากระสอบทรายหายไปไหน <laughs> อยู่นี่เอง เยี่ยมหน้าหมุนตัวสะบัด อ่าเดินเดินเดินไปเดินไปนะครับเดินไป แล้วไม่อยากสัมผัสมือใครครับเพราะเราสวยอยู่แล้วสวยมากนะครับมาติดๆกระสอบทรายผสมกับชุดไทยโอ้พี่เอก
อ่ามีประยุกต์ประยุกต์มีหลอดด้วยนะคะพูดถึงอ่ามีหลอดสำหรับเอ่อ
อ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอีกลงไป กับนักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่หนึ่งครับ
น้องไม้น้องมิ้นค่ะ
น้องมายในมิ้นแฝดสยาม
แฝดสยามค่ะ
อ่า
อ่าประท้วงข้างหน้าเลยลูกมาหมุนข้างหน้าด้วยค่ะ
เป็นธงชาติไทยนะครับ
ทำงานก่อนนะคะลูกอ่านักเรียนตบมือเอาหมุนหน่อยค่ะ ชุดฮาวายนะคะที่ฮาวายมาเองนะคะรีไซเคิลจากปอฟางนะคะโบกธงหน่อยค่ะลูกโบกธงหน่อยค่ะ โบกธงหน่อยนะคะ อ่าชูธงชาติไทยหน่อยค่ะ อ่าชูธงชาติไทยนี่ค่ะ อ่า
สาปีที่สองครับน้องมะยงเอ้ยน้องมะมะปางอ๋อ
อ่าชุดนี้สวยงามมากเลยรีไซเคิลจากเศษวัสดุธรรมชาติเศษวัสดุนะคะถุงดำนะคะได้มาทำรีไซเคิลด้วยชุดกระโปรงนะคะสวยไม้และสีม่วงนะคะเป็นชั้นระบายด้านหลังมีโบนะคะสวยงามมากเลยนะคะ
เนี่ยยอดสวยๆยอดสวยๆ
เห็นว่าน้องสวยจับมือด้วยนะคะ แตะมือน้องได้ค่ะ
ขอระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ
อ่า action ด้วยนะคะลูกมิสแกนนะคะเออ
อ่าเมื่อกี้เป็นกระสอบทรายนะครับนี่เป็นปอฟางไว้สำหรับมัดกระสอบทรายพอดีนะฮะคู่กันนะ เสร็จจากงานนี้ก็ไปที่แม่น้ำยมนะครับช่วยกันกระสอบทรายนะใส่ทรายด้วยนะฮะ สวยมากนะครับ
สวยมากนะคะ
เฉพาะรอยยิ้มก็ใจละลาย
ว้าว
ขอเสียงปรบมือต้อนรับประถมศึกษาปีที่สี่ครับ
อ่า สวยงามมากเลยนะคะอ่า
เย้ มาในทีมโอ้โห โลกทั้งโลกทั้งจักรวาลที่อยู่ที่ตัวเธอหมดเลยนะ
อ่า รีไซเคิลนะคะเป็นชุดหางปลา
ว้าว
อ่าประกอบไปด้วยนะคะมี
มีทั้งดาวฮะมีทั้งโลกฮะมีทั้งดวงจันทร์ฮะจักรวาลนี่อยู่ที่ตัวเธอเลยนะขอเสียงปรบมือให้กับน้องอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
action นะคะ action หน่อยค่ะลูก action ถ่ายรูปหน่อยค่ะสวยงามมากเลยนะคะ
เวลาหนูเดินฝั่งโน้นนะครับกรุณาระวังด้วยนะครับเพราะน้ำลายผู้ชายมาหกอยู่นะ เอ่อการ การกระแทกฮะ
อันกระแทกนะคะเอ่อแล้วก็มีถุง
การกระแทก ใช่ไหม เอ่อในในใน
ถุงขยะ
ในกล่องพัสดุฮะ
ในกล่องพัสดุนะคะสามารถมาทำเป็นชุด
ครับ
เดรสสั้นนะคะมีหางปลานะคะสวยงามเรียนยิ้มหน่อยนะคะ ประดับด้วยที่ ศีรษะเป็น
ชุดนี้ทั้งชุดนะครับโลกทั้งใบให้เธอคนเดียวฮะ
อ่ามอบให้เธอเลยค่ะ
ว้าว
รีไซเคิลนะคะชุด
รับรองอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะเธอมีมาพร้อมกับถุงนมฮะนมโรงเรียนด้วยฮะ
นะคะเออ
อะไรนะครับช่วงนี้ไม่มีหรอ ออกกินแล้วมีประโยชน์มากับใครครับ นะลบ อาปสี่ปห้าปหกนะครับกรุณาเช็ดน้ำลายด้วยนะฮะ
ค่ะสวยงามมากเลยนะคะค่ะรีไซเคิลจากถุงนมนะคะที่นักเรียนรับประทานดื่มพร้อมหลอดด้านหลังนะคะค่ะเป็นแผงเสื้อด้านหลังสวยงามมีโบติดที่ชุดรีไซเคิลเป็นชุดเดรสกระโปรงสั้นนะคะ
ชุดนี้ทั้งชุดเราออกมาครึ่งปีฮะกว่าจะได้ create ชุดมาขนาดนี้นะฮะ มาพร้อมกับนางฟ้านะฮะ อย่าอย่าดึงขนนะฮะอย่าดึงขนอย่าดึงปีกนะฮะ อ่าเพื่อนผู้ชายนะครับเก็บขนไปไว้หนุนคนที่หัวนอนได้นะผมจะได้หลับฝันดีนะฮะ เอาขอเดินอีกรอบนะเดินผ่านมาทางนี้อีกรอบเลยนะครับ เอาเสร็จแล้วนะครับเราจะให้ นางแบบนายแบบของเรา
อ่าโรคอ๋อเทพธิดารักโลกค่ะ อ่า อ่าขอประทานอภัยนะคะชุดเทพธิดารักโลกนะคะอ่า อ่ายิ้มด้วยนะคะอ่า หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเอ้าหมูเด้ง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  อ่ายิ้มด้วยนะคะอ่า ชุดนี้เป็นชุดรีไซเคิลนะคะจากวัสดุที่เราเหลือใช้เป็นถุงดำนะคะมาตัด เป็นกระโปรงนะคะเป็นชั้นนะคะพร้อมด้วยดอกไม้นะคะเป็นสีม่วงจากเศษวัสดุนะคะถุง ตบมือให้หน่อยเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะคะให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ
Baby come on and มาหมุนตัวไปรอบๆช้าๆ Turn around and look at the star เสียงคลื่นจากทะเลซัดมาใต้คลื่นสีฟ้าคงจะมีลมมา Rolling green like I'm a rasta ช้าๆ gonna take aloha ดู sunset กับเธอที่พัทยา Yeah turn yeah baby let it burn yeah baby we twirling twirling ถอดเสื้อออกไปเซิร์ฟเพื่อนเพื่อนฉันเยอะ Dancing คนซ้ายกับสาลาเต้ ดี เจ spin that shit and you hit the floor Pour you some little lit alcohol จับผมฝั่งซ้ายเล่นแค่หัวคือคออย่าจับผมลอยในทะเลพอ no.
โอ้โห ค่ะ ได้หลายอย่างนะคะตบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแม่แต่เขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดพาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำร้อยพันปวนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาปีคำแอทุกคนแลเตรียมตระการควายคุยเสร็จจากงานเตรียมยาออกตามทางนารุ่งแจ้งท้องรูตื่นเช้าตรู่รีบออกมาเร่งรุกไทยทุ่งนาเรียกนำฟ้าฟ้า วน้ำโต อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานเดินเอาหน้าสู่ฟ้าคนเฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า
โอ้พี่ใหญ่นะคะ อ่าเดี๋ยวแนะนำตัวเองชื่ออะไรและที่ได้ทำการแสดงอะไร นะคะอ่าและครูก็จะมีถามอีกนิดหนึ่งว่ามันมีแรงบันดาลใจเพื่อที่จะตอบให้นะให้น้องๆได้นำไปว่าการทำการประดิษฐ์ชุด อันนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยนักเรียนมีแรงบันดาลใจอะไรน้องๆจะได้นำในเรื่องของการ สิ่งที่พี่เขาตอบไปพัฒนาและต่อยอดต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนิติกาสุดจันทร์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกชื่อชุด เจ้าหญิงหงส์แห่งกาแล็กซี่ค่ะ และนะคะแรงบันดาลใจนะคะ มาจากเพื่อนๆทุกคนค่ะของชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ เพื่อนๆทุกคนเป็นเพื่อนๆที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ตั้งใจทำชุดกันมีความสามัคคีค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะ แรงบันดาลใจในชุดนี้นะคะ จึงสื่อออกมาว่าเป็นปีกแห่งพลังค่ะ แห่งความสามัคคีค่ะ แล้วก็ชุดนี้นะคะก็เหมือนตัวของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ได้มาแสดงร่วมกับหนูในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็อยากจะให้น้องๆนะคะ สืบทอดการทำชุดรีไซเคิลนะคะ เพื่อสืบ สืบตามเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
กองเชียร์ เตรียมพร้อม อ้าวไม่ต้องจะต่อต่อท้ายต่อท้ายไม่ได้ไปต่อท้ายต่อท้าย วางดิวางพี่จะบอดไปก่อนเลยท่านไม่ต้องรอเลยครับไม่ต้องรอไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอ สองผู้หญิงสองแล้วผู้หญิงสองแล้ว เอาผู้ชายหนึ่งแล้ว เอาไปดิไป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 ผู้ชายสองแล้วผู้ชายสองแล้วผู้ชายสองแล้วผู้หญิงผู้หญิงสามแล้วไป เอาเร็วเหลือลูกเดียวเหลือลูกเดียวเหลือลูกเดียวเร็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 ว ไม่เข้าครับไปเริ่มต้นใหม่ไปเริ่มต้นใหม่ครับ เริ่มต้นใหม่ครับเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่เริ่มลูก ส่งเลยครับส่งเลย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 หนึ่งเอาผู้ชายผู้ชายต้องตีได้ได้ผู้ชายต้องไม่ได้ แย่ ผู้ชายชนะเห็นไหมต้องเอา เอาหนึ่งต่อหนึ่งแล้วเร็วเร็วคนที่สองคนที่สองไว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 คนที่สามคนที่สองไปเร็วเอาแล้วเอาแล้วครับเสมอเสมอเร็วเร็วเร็วผู้ชายผู้ชายเอาผู้หญิงไม่ได้เอาแล้วครับลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายของผู้ชายลูกสุดท้ายของผู้ชายชนะชนะ เอาดูผู้หญิงดูผู้หญิงดูผู้หญิงไปแล้วไปแล้ว เย้ ผู้หญิงชนะ เอามาแล้วลอย อะไรนะ